แต่เขาพูดกันไปถึงขนาดว่ามันมีการทำร้ายร่างกาย
ทำลายร่างกาย
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอยโกลซีรีส์ชาเขียวมัทฉะ extra choco คอลลาเจนไฟเบอร์ high แคลเซียมผสมโสมสกัด อร่อยอ่ะ ใหม่แลคตาซอยโกลซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง
ทำไมถึงใช้ TOA ครับ
ค่าแรงนี่มันจะแพงกว่าค่าสี ใช้สีดีๆไปเลยดีกว่าครับ
ตึกเราเป็นสีจัดจ้านค่ะดังนั้นเราก็ต้องการให้เม็ดสีอยู่กับเราไปนานๆค่ะ
จากผู้คิดค้นแอร์เครื่องแรกของโลก สู่ครั้งแรกของ Carrier กับแอร์เปลี่ยนดีไซน์ได้ Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi พร้อม Gentle Touch Technology เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart
แผ่นใช้จุฬาเฮิร์บมาหลายปี ยอมรับว่า work จริงค่ะ อย่างดีดีครีมแตงโม หน้าดูสว่างใส ส่วนใครเป็นฝ้าต้องนี่ เซรั่มลำไยใช้คู่กัน คือถ้าไม่ดีจริง แผ่นไม่กล้ามาพูดหรอกค่ะ
จริงดิ
จริง
work นะ
confirm จุฬาเฮิร์บ
ตอนนี้ยิ้มกับแม่เขากำลังลำบากมาก
ถ้ามีคนบอกว่าจะช่วยใช้หนี้ยิ้มยอมขายตัวให้เขาค่ะ
คุณนอนกับเพื่อนลูก คุณทำได้ยังไง
ยิ้มบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าป้าสอนร้ายกว่าที่พ่อคิดไว้เยอะ แต่ถ้าพ่อไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้ายิ้มมีผู้ชายคนอื่น พ่อก็ไม่มีสิทธิ์มาห้าม เพราะพ่อไม่จริงใจกับยิ้มเอง
Club Friday The Series รักมักง่าย ตอนจบวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 22 นาฬิกา ทางอัมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อัมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชร สัปดาห์นี้พบกับมวยคู่เอก นักรบแฟร์เทคปะทะรุ่งแสงตะวันสอพาราช เพชรโฟกัสรักชาติปะทะยอดมีชัยเกียรติจำรูนและมวยคู่เด็ด ยอดนำชัยแฟร์เทคปะทะอุดรน้อยอัจฉริยะประดิษฐ์ และสิงห์สยามพีบุญหลายปะทะเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร สดจากเวทีมวยจิตเมืองนนท์ตลาดอตก3จังหวัดนนทบุรีพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อัมรินทร์ทีวี
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
รายการห้องเสียสาวเป็นรายการที่เราจะมากระชากหน้ากากชายหนุ่มที่แอบว่าตัวเองเนี่ยแมนทั้งแท่ง แล้วจะลองให้กรี๊ด
คอแหลมๆเลยใช่ไหมพี่
ไม่งั้นปกติไงอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่รักทีมงานแล้วนะคะตอนเนี้ย เคยเต้นเพลงนี้ป่ะ
Music Lover
มันเป็นเพลงตู้แห่งชาตินะ
ฟังแกรมมี่ตั้งแต่เด็ก
สเปคผู้หญิงพีเอสตราชอบแบบไหนซิกแพคคุณดีๆเกาหลีไต้หวัน
มานะ
ปิดรายการเลยได้ไหม รู้แล้วว่า
มั่นใจอ่ะพี่
ไม่แน่นะพี่
ทำไมเธอจะบอกว่าเธอเป็นเองเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นนี่ฉันโอนเลยนะ
ดูโน่นคิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน นู่นมีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอน
นี่
ไม่มีวัตถุกันเสีย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
ทำไมถึงใช้ TOA ครับ
ค่าแรงนี่มันจะแพงกว่าค่าสี ใช้สีดีๆไปเลยดีกว่าครับ
ตึกเราเป็นสีจัดจ้าน ดังนั้นเราก็ต้องการให้เม็ดสีอยู่กับเราไปนานๆค่ะ
สนับสนุนโดยคิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
เบรกตัวเองยังไงคะเวลาที่แบบว่าอารมณ์มันขึ้นมาถึงที่สุดแล้ว
คือ ถ้าเป็น